ดิบมันเลย นี่ใส่ระดับตรงนี้เลย
เอา กล้องพี่ซูมไม่ได้นี่
ไม่ได้ต้องซูมไปเลยครับ
มันเพิ่มสีสันได้ไหม
ต้องซูมไปเลย
เหรอ
ในกล้อง มันได้
เมื่อกี้เราขึ้นเอาขึ้นเพื่อที่จะเอาเครื่องบินไปตั้งลำใหม่เพื่อที่จะ take off ขึ้นใหม่นะครับ
จะลงนี่
พักดาวเลย
จะลงครับ ลงไม่ได้ครับมันล็อก
ลมมาครับ
ชนกลวยให้ดูนะครับ
<laughs> อย่า
อีกโคตรเสียวเลย
เอาไปเล่นพรุ่งนี้หน่อย
โอ้โห ตัวนี้จะเล่นเป็นปีเลยครับอาจารย์
<laughs>
ตัวรักเลยนี่ทำจน มัน perfect แล้วตัวนี้ลำเนี้ยเหลือแค่มันหนักหางหน่อยนึงแค่นั้นเอง
เอาตุ๊กตาใส่พอดีครับ เพราะมันยังขาดคนขับอยู่
ตุ๊กตาเลย